เอาวิดีโอนี้นะผมจะพาคุณผู้ชม เอารถดำนะครับ ไปใส่อ้อยแล้วก็จะเอารถอ้อยเดี๋ยวไปขายข้าวที่ท่าอ้อยแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมไปเลยครับผม ไปเลยครับผมไปเลยไปเลย รถอ้อยของเรานี่เราคันนี้กันเลยคันนี้กันเลย เดี๋ยวพาไปขายที่ท่ายกอ้อยแล้วกันนะครับนะเขามีแต่ท่ายกข้าวแต่วันนี้ท่ายกอ้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คือผมจะไม่ได้ตัดอ้อยนะคุณผู้ชม <coughs> ผมจะไปเอาอ้อยกับเขานะครับจะไปวิ่งอ้อยกับเขาไป เอาเฮ้ยเแต่ดับ จะกลายเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไปเอาอ้อยก่อนแล้วกันนะครับ ไปก่อนแล้วกันนะครับไปเอาอ้อยก่อนแล้วกันนะครับ ไปรับอ้อยก่อนแล้วกันนะ ไปอ้อยเลยครับ ไปอ้อยเลยไปอ้อยเลยไปยาวๆครับไปยาวๆไปเลยครับไปเลยบุ๊บบับสบีกันไปอุ้ยไม่ใช่ นะครับผมไปกันเลยครับผม เอาเฮ้ยมันดับได้ไงวะเนี่ย คนดูชอบสามชานะครับ จุย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยนี่แหละถ้าจะดูสามชามันก็ดูมุมมองอื่นไม่ได้อ่ะผู้สามชามันยาวจริงคุณผู้ชม เดี๋ยวไปวิ่งรถตัดอ้อยก่อนแล้วกันนะครับ ไปเข้าไปในป่าอ้อยเลยแล้วกันนะผมไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับไปนาเลยครับผมเอาแล้วโอ้โหแล้วพี่จะไปไหนล่ะ โอ้ลึกขนาดนี้มันยังมีรถมาวิ่งอยู่ปะโถเอ้ย ไปกันเลยครับผมไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับขึ้นเขาขึ้นห้วยไปเลยครับผม ไม่รู้ไปไหนนะไปมั่วนั่นน่ะโอ้โห โอเคผมเดี๋ยวรอรถอ้อยมาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอรถอ้อยมาแล้วกันนะครับพ่อเดี๋ยวรอรถตัดอ้อยมาตัดนะตอนนี้เราเป็นรถ ลากอ้อยเนาะเราก็ มาถึงก่อนนะเดี๋ยวรอนะครับแล้วก็เดี๋ยวรถตัดอ้อยเขาก็จะย้ายมานะครับผมแล้วทีนี้ เราก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรเอาอ้อยนะครับผมจะตัดตรงนั้นทิ้งแล้วกันนะครับผมนี่ครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดเดี๋ยวรอข้ามไปนู่นเลยนะครับข้ามไปตอนเต็มเลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็วิ่งอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอารถตัดอ้อยเขาก็ตัดให้แล้วนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับหนึ่งเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห นานมากเกือบทั้งวันนะครับประมาณครึ่งวันนะครับเต็มแล้วนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับผม ผมก็เอ้ยเดี๋ยว ทำไมต้นไม้มันล้มขวางทางอย่างนี้วะ ตอนนี้เต็มได้หนึ่งเที่ยวแล้วนะครับผมก็จะเอาอ้อยไปขายก่อนแล้วกันนะครับ อีกรถอีกหนึ่งคันเขาก็จะ ไปวิ่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดูทางก่อนนะ รถอีกหนึ่งทางเขาก็จะไปวิ่งของเขาอีกหนึ่งคันนะครับผม ก็ เราก็จะไปวิ่งนะครับนี่ครับไปครับผม วิ่งอ้อยกันเลยครับผมไปเลยครับมา ไปเลยครับผม เฮ้ยมันผิดทางโอ้ยบ้าเอ้ย มันต้องออกทางนู้นโอ้ยมันผิดทางเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรนะครับผม เอา มันผิดทางเลยพี่รู้จักไหมเนี่ยพัวนั่นไงเห็นไหมเนี่ย โอ้ยมันบอกว่ามันผิดทางยังจะไปอีกอ้าวลัดไปตรงนี้เอาแล้วใครบอกให้ลัดอ่ะใครบอกบัวพัวโอ้ย ทำไมมันโล่งอย่างนี้เนี่ย โอ้ยลูกพี่โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปแล้วกันนะผมเดี๋ยวพาไปขายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพาไปขายเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าตรงนี้เขารับ ไหนว่าที่ท่ายกข้าวเขารับหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตรงไหนเขารับ อ๋อยเอ้ยอ้อยบ้างแล้วกันใหญ่มีที่เดียว มีที่เดียว มีที่เดียว แล้วตรงนี้มันจะได้อะไรไหนดูดิมันมีท่ายกปะเนี่ยโอ้ยมันจะให้ผมมาขายอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้มีที่เดียวนะที่รับซื้ออ้อยนะไม่เอาอะผมจะไปท่ายกผมไม่เอายังไงผมก็ไม่เอา แล้วรถผมอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย รถผมอยู่นี่ครับพ่อไปกันเลยครับพ่อ เป็นไรวะเนี่ยคุณผู้ชมผมเป็นไรครับเนี่ย ไปกันเลยครับผมไปกันเลยจวดจวดจวด จวดเลยจวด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 ผมขอยัดตรงไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ตรงไปเลยครับผมมันจะทะลุตรงนี้นะครับผมนี่ จ้วยเบรกแทบไม่ทัน ชิวๆสบายๆกันเลย ไปกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันเลยครับลูกพี่ครับชิวๆสบายๆครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเราไปทางนี้ดีกว่าคนดูจำทางไม่ได้หรอกเนาะ คนดูจำทางไม่ได้หรอกนะ คนดูจำทางไม่ได้นะลืมจงลืมคนดูจงลืมทาง ผมจะพาคุณผู้ชมไปทางนี้แล้วกันนะครับไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับไปกันเลยเอาจริงผมแถวนี้ผมรู้ทางแทบหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมวิ่งบ่อยนะครับผม <laughs> ไปกันเลยครับไปกันเลย ปื๊ดไปกันเลยครับ ไม่มีเพลงนะครับรถคันนี้ไม่มีเพลงนะครับผม เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลยครับผม มันต้องกดค้างอ่ะคุณผู้ชมเนาะมันต้องกดค้างนะมันกดแบบ ครั้งเดียวไม่ได้นะครับผม ลุยกันเลยครับลุยกันเลยลุยกันเลยครับลุยกันเลยโอ้รถไฟเพิ่งไปนะมา เกือบโดนใส่แล้วเวลา <laughs> นี่ รถไฟนานๆมันจะมาครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับผม โอเคครับโอ้โห ทางไปขายอ้อยเนี่ยมันลำบากลำบนซะเหลือเกินเนาะคุณผู้ชมเนาะ แม่ โอ้ลืมตีวงลืมตีวงไม่เป็นไร ชืบ ใจเย็นครับผมใจเย็นบ้าครับบ้า โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวเฮ้ยรอหลังตก ขึ้นมาครับเฮ้ยรอหลังตกโอ้ออกขึ้นได้เว้ย <laughs> ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ มากันเลยครับผม โอเคครับตรงนี้เราก็จะข้ามทางรถไฟอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับผม ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ไปกันเลยครับไปกันเลยค่อยๆข้ามค่อยๆข้ามมาครับค่อยๆข้ามมา ตรงนี้นี่ดินไหลทับบ่อยนะคุณผู้ชมสำหรับทางรถไฟตรงนี้นั่นเองแล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับผมเฮ้ยผมเป็นไรมาเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะจะมาพูดครับผมครับผมอะไรไม่ได้นะเนี่ย ไปเลยไปเลยครับผมนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขายที่ท่าข้าวยกเอ้ยที่ท่ายก อ้อยแล้วกันนะครับผม ไปเลยไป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 กันเลย โอ้นี่ข้าวอะไรวะเนี่ยเขียวชะมัดเลย ยูฮูเอาละครับผมโอ้โหทางไปขายอ้อยนี่มันไกลแสนไกลซะเหลือเกินนะครับผม ไปกันเลยครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับผม แต่ตานะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้หมุนติ้วๆเลยหมุนติ้วๆเลยเว้ยหมุนติ้วๆเลยเว้ย วิดีโอนี้ไม่มีรถปกติผมจะตัดอ้อยก่อนแล้วอ้อยเอาไปขายใช่ไหมล่ะแต่นี่คือแบบรัดเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวจะมีวิดีโอแบบเต็มอยู่แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะผมแบบว่าตั้งแต่ตัดอ้อยแล้วเอาก็เอาไปขายเลยเดี๋ยวทำให้ดู วิดีโอนี้อยากดูทายกข้าวไงผมอยากดูทายกอ้อยไงคุณผู้ชม นะผมอยากดูยกอ้อยแล้วกันนะผมยกอ้อยแล้วกันยกอ้อยแล้วกันนะผม แน่นอนครับสำหรับผมมันขึ้นทั้งแม่ทั้งลูกอยู่แล้วนะครับผม เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยสวัสดีครับ ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยน้ำหนักช่างมือเมื่อเช้าได้49 49 52 49 52 24มันกี่ตันวะเนี่ยอะ49 ตันไหว49 ตันมันเกือบเท่าแคท 349F เลยนะเนี่ยโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าลงแม่ลงไปอ่ะแม่ลงไปเหลือ 1.5 นะครับ เอ้ย1 ตัน15 ตันเหรอ ถ้าโอ้โห พ่วงละ15 ตันเอา2พ่วงก็ ของสองพ่วงพ่วงละ15 ตันก็2พ่วงก็30อันนี้มันพ่วงละตก พ่วงเกือบละ40เอ้ยเกือบพ่วงละ20เลยนี่หว่า เปิดหน่อยครับเปิดหน่อย อย่าลืมล็อกลูกนะครับอย่าลืมล็อกลูกนะครับอย่าลืมล็อกลูกนะครับ ล็อกลูกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเชียร์นะครับผมไม่ล็อกไม่ได้นะครับผม มาแล้วครับมาแล้วลูกผู้ชายพันนี้ มาแล้วครับมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วมาแล้ว โอเคเลยเอียกโอเคล็อกลูกให้ดีนะครับล็อกลูกให้ดีอย่าลืมเชียวนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับผม อย่าลืมเลยนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้วยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอ็นนี้ดีกว่าวะเนาะ เดี๋ยวค่อยเอ็นนี้ดีกว่า ขึ้นเลยครับขึ้นเลยมัดให้ดีนะครับมัดให้ดีมัดให้ดีแล้วครับมัดให้ดีเปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับเวลาคว่ำเวลาจะมันจะช่วยได้ เอาจัดไปเลยครับ3 2 1นี่ขึ้นแล้วครับขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวผมขึ้นด้วยผมขึ้นด้วย ยูฮู โอ้โห จับไปเลยครับผมเอาเฮ้ยผมไม่ขึ้นด้วยอ่ะ ผมขึ้นด้วยครับผมขึ้นด้วยยูฮูขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ไหลปะเนี่ยไหลปะเนี่ยอย่าไหลเชียวแล้วลูกเวทนะ โอ้ โอ้ กำลังขึ้นนะครับตอนนี้กำลังขึ้นโอ้โหสูงจัดเลยถ้าคนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือถ้าไม่จับยังไงก็ไหลครับคุณผู้ชมมันชันจริง ถ้าไม่จับยังไงก็ไหลทุกอย่างมันจะไหลลงไปข้างล่างหมดเลยครับถ้าไม่ล็อกไม่อะไรนะ โอ้โหแม่งโคตรสูงอ่ะ สูงจริงคุณผู้ชมสูงจริง เหี้ยแอกโอ้โห สูงแบบสูงเลยอ่ะสูงลิบเลยอ่ะโอ้โห มาขายอ้อยครับ <laughs> มาขายอ้อยที่ท่ายกอ้อยนะครับผม ขึ้นท่ายกแล้วครับขึ้นท่ายกแล้วจัดเลยครับพี่จัดเลย จัดเลยพี่จัดเลยดำเลย มีให้ดำปะเนี่ย ดำเลยพี่ดำเลยเอาเดี๋ยวมันดำได้ปะเนี่ย <laughs> ผมรอทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะเป็นไงล่ะ สุดยอดปะล่ะ ขอยัดซูมแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ถ่ายภาพแล้วกันนะครับ เฮ้ยมันไม่ให้ดำว่ะคุณผู้ชมมันไม่ให้ดำว่ะ <laughs> มันไม่ให้ดำว่ะ มันไม่ให้ดำอ่ะเอ้ยแล้วถ้าสมมติผมถ้าผมโกหกเขาว่าเป็น อันนี้คือข้าวเหรอ เขาให้ดำป่ะเอ้ยเขาให้ดำป่ะ เขาให้ดำ เยอะ โอ้โห เฮ้ยเขาให้ดำเขาให้ดำเขาโยเอ้ยเขาให้ดำเขาให้ดำอยู่เขาให้ดำอยู่ดำมาเลยดำมาเลยนั่นแหละนั่นแหละได้กี่บาทวะ ได้กี่บาท 25,000โอ้พระเจ้าเอ้ย คุ้มปะเนี่ย คุ้มปะเอาทำไมมันไม่ถ่ายอ่ะ มันถ่ายให้ปะเนี่ยโอเคถ่ายอยู่นะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งลูกนะครับผมเหลืออีกหนึ่งพ่วงแล้วกันนะครับอันนี้ตะข่ายที่เจาะจริงนะครับผม เจาะจริงเลยครับผมเฮ้ยไม่ใช่เจาะจริงเลยครับผมคุณผู้ชมครับนี่เอาละครับผมเดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมากันเลยเดี๋ยวมันต้องเอาลงก่อนดิ เอาลงก่อน นี่ลงเลยครับผมลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวผมเอาเป็น65เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เฮ้ย65 65 65ลงแล้วครับลงแล้วถ้าผมใจร้อนผมอยากลงก่อนอ่ะพี่ ผมใจร้อนผมอยาก ลงก่อน ผมอยากลง <laughs> พัว ผมอยากลงก่อนพี่ ผมแค่อยากลงก่อนเองผมไม่ได้ใจร้อนอะไรเลยพี่ลงช้าไงเอาแล้วไปเรือนชนไอ้นี่อีก ผมแค่อยากลงก่อนเลยลูกพี่ไม่มีอะไรนะครับผม สวัสดีครับรถไฟฟ้า เอาละครับผมไปกันเลยครับเย้ยชนอันนี้เป็นปูนนะครับ อันนั้นเป็นพลาสติกนะครับไอ้สีแดงๆเมื่อกี้เป็นพลาสติกนะครับผม พลาสติกนะครับผม มากันแล้วครับผมลุยกันเลยครับผมคุณผู้ชม ฟื้นอีกรอบครับอีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบสองครับผมรอบสอง รอบสองครับ รอบสองรอบสอง รอบสองเลยครับขายอ้อยครับขายอ้อย นี่แหละครับเมื่อกี้ขึ้นทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับผมวันนี้ขึ้นแค่แม่แล้วกันนะครับผม ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวนี่ ไฮโดรลิกก็กำลังทำงานนะครับโอ้ ปืดไป ยูฮู bye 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 <laughs> กำลังขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหมันโล่งดีจริงๆว่ะ กำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้ว กำลังขึ้นแล้ว โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้จะแตะหลังคาคุณผู้ชม โอ้โหพระเจ้า โอ้ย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 ชันจัดคุณผู้ชมชันจัด ชันจัดเลยเนี่ย อุ้ยสุดแล้วอุ้ยเวลาสุดมันตึงเลยนะคุณผู้ชมเนาะ ดำเลยครับดำเลยครับพ่อมดำเลยครับพ่อมดำเลยเดี๋ยวผมเราต้องโกหกว่าอันนี้เป็นข้าวนะครับ เยอะนะพัว เดี๋ยวใจเย็นพี่ อะไรวะเนี่ย เราต้องโกหกนะว่าอันนี้นี่คือข้าวนะนี่คือข้าวนะน้องนะ นี่คือข้าวนะ ว่ากันไปครับว่ากันไปมาขายอ้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าพี่ลงช้าแน่นอนเลยเดี๋ยวผมจัดการลงให้เองพี่ ตอนนี้มันดำอยู่ให้มันดำหมดก่อนได้เท่าไหร่30,000ไว้แค่นี้ได้37,000ว่ะ 37,900เลยนะครับอุ้ยได้เยอะจังวะ มันออกไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไอ้นี่ช่วยได้ปะ ได้ มันออกไม่ได้ว่ะพี่ลงช้าไปนะพี่ผมขอเหินลง ผมขอเยอะ พัวโอ้โห แหมพี่ลงช้าไปเนาะพี่เนาะแหม โอ้โห ดูกำลังลงอยู่นะครับ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะเอาผมโดนหนีบคุณผู้ชมผมโดนหนีบ โอ้ถ้าหนีบโดนหนีบขาได้เรียบร้อยเลยนะครับยังไงก็ขาดครับผมไม่เหลือนะครับผม โอ้โห ไปกันเลยครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้การมาขายข้าวขายอ้อยที่ท่ายกอ้อยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิวยังไม่ค่อยยาวเท่าสักเท่าไหร่ใช่หรือว่าคิวยังไม่ค่อยยาว มันใช่หรือเปล่าเนี่ย นะครับผม โอเค จะสนะเฮ้ย ไม่ใช่เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ